ยรติเคารพ การสวดโอ้เอวิหารรายทำนองกาบยานีสิบเอ็ด
คืนกบละเออเฮยจบเฮงเงงเงยแม่กดเฮงเงงเงยพระเฮงเงงเงยดาบทเออเออเอยบูเอยชากูลเออเฮงเงงเงย หาสุขละเออเฮยลุกเฮงเงงเงยทามูลเฮงเงงเงยปูนเฮงเงงเงยสะวัดเออยสัตว์เอยทาวรเออเฮงเงงเงย ระงับละเออหลับเฮงเงงเงยเนติงเฮงเงงเงยเอ็นเฮงเงงเงยองอิงละเออยปิงเอยสิงขอนเออเงงเงยเหมือนกับละเออหลับเฮงเงงเงยสนิทนอนเฮงเงงเงยสั่งเฮงเงงเงยวอนศิลาเอออะเอยพิญญาณเออเงงเงยบำเพ็งละเออเล็งเฮงเงงเงยเห็นจบเฮงเงงเงยพื้นเฮงเงงเงยพิภพละเออจบเอยจักรวาลเออเงงเงยสวรรค์ละเอยฉันเฮงเงยวิมานเฮงเงยท่านเฮงเงยเห็นแจ้งละเอยแหล่งเอยโลกาเออเงยเข้าชาละเอยนานเฮงเงยนับเดือนเฮงเงยไม่เฮงเงยค่ะเยละเอยเคลื่อนเอยกายาเออเงยจำศีลเอยยิงเฮงเงยวาตาเฮงเงยเป็นเฮงเงยผาสุข เอยทุกเอยเดือนปีเออเงย
ทำนอง กาพย์สุรางคนางค์ยี่สิบแปด เย นช่ำเอิงเอยน้ำฟ้า
ชื่นชาหึงเอ๋ยผักกาเอ๋ยวายุพาหึงเอ๋ยขะจรเฮอ สารพันหึงเอ๋ยจันอินเอ๋ย รื่นกลิ่นหึงเอ๋ยเกสรเฮอ แต่ต่อหึงเอ๋ยขอร่อนเอ๋ย วาวอนเออ เฮอ เวียนระวันเออ เออเออเออเอย
จันทราเอิงเอิง เอยคลาเหือนเฮอ
กะเวนไพหึงเอ๋ยไก่เถื่อนเอ๋ย เตือนเพื่อนหึงเอ๋ยขานขันเออ ผู้ดาวหึงเอ๋ยเขาเขินเอ๋ย กูเกินหึงเอ๋ยหากันเออ สินทุหึงเอ๋ยผู้หลานเอ๋ย คืนคันเออ เฮอ วันไหวเออ เออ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  เอย ทำนอง กาบฉบังสิบหก พระชัยสุริยาเอ๋ยภูมิ พาพระเอิงเอ๋ยมเหสี มาที่เอ๋ยในลำเอิงเอ๋ยสำเภาเอ๋ยข้าวปลาหาไปเออเอ๋ยไม่เมานารีเอ๋ยที่เยาก็เอาเอ๋ยไปในเอิงเอ๋ยเพดาเอ๋ยเท่าแก่ชาวแม่เออเอ๋ยแซ่มาเสมีเอ๋ยเสนาก็มาเอ๋ยในลำเอิงเอ๋ยสำเภาเอ๋ยตีมาล่อช่อใบเออเอ๋ยใส่เสาว่ายุเอ๋ยไปยุคลา สำเภาเอ่ยก็ใช่เอิงเอย ไปไปเฮย
นักเรียนเคารพ